4:33 นาที
เฮ้ยไอ้ที่เฉียดนิดเดียวเองนี่หว่าแล้วกี่โมงวะ
บ่ายโมง
แล้วกี่โมงวะกองไหน
บ่ายโมง
แล้วมึงเขาได้มึงกี่โมงวะ
บ่ายโมง
ได้กี่โมงวะ
4:30
ไอ้เหี้ยเฉียดนิดเดียวเองสัตว์ขอภารกิจครับผมน้องครับโอเคเอ้ยสำหรับความสุขกับมึงสำหรับความสุขกับมึง
เหม็นมาก
ให้กูเปิดเองดีกว่า
ผมแบบ มั่ว ฮอนด้า ทำอะไรโอ้โห โอ้ย
จับคนช้าครับ
พี่ไม่ช้า
พี่รู้ได้ไงเขามากันหมดแล้ว
ไม่มีทางเพราะที่จอดรถมีที่เดียวแล้วรถกูเป็นรถคันที่สองกูจำรถทุกคนได้
เขาจอดทางล่างไงแถวเนี้ย
ไม่มีครับผ่านหมดเนาะ กูคนที่สองครับกูมั่นใจกูคนที่200% กูคนที่200%
สวัสดีครับวันนี้ผมเอมี่กับ
สวัสดีครับ
zofirst ครับก็วันนี้รายการจับคนช้า
ครับผม คือตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่รายการ
ยังไงว่าไป ครับผม
แต่ตอนแรกเรามาอยู่ในคลิปแต่ว่าเนี่ยการจับคนช้าเนี่ย
ถู
มันคนชอบ ก็เลยทำเป็นรายการเดียวๆเลย
ก ไม่เพราะว่าต้องบอกกันว่ากลุ่มพวกผมเนี่ยมันมักจะมีไอ้พวกช้าเนี่ยหน้าประจำวนเวียนกันอยู่มันประมาณใช้คำว่าประมาณ 4-5 คนที่มันจะวนเวียนซึ่งมันจะไม่ค่อยใช่ผมกับเฟิร์สเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังไอ้เฟิร์สมันรู้ว่าพอมันจะโดนลงโทษมันก็เลยมาไว
ใช่ ผมมาไวแทบจะตลอดช่วงหลังถ้ามีผมคือผมมาไวตลอด
ใช่ ถูกแล้วซึ่งถ้าเกิดเป็นผมตัดทิ้งไปเลยรายการจับคนช้าเนี่ยไม่เคยมีทางมีชื่อผมณตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังจะจับคนช้าเนี่ยคือวันนี้เรานัดถ่ายที่กาญจนบุรี
ใช่กาญจนบุรี
ซึ่งเรานัดกันบ่ายหนึ่ง
ใบหนึ่งอ่ะคือถึง
บ่ายหนึ่งขอถึงที่พัก
ขอน้องบอกว่าใบหนึ่งขอถึงที่
ครับผมซึ่งผมเนี่ยถึงประมาณบ่ายหนึ่งห้านาที
ของผมใบหนึ่งนิดนิด
ประมาณบ่ายหนึ่งยี่บ่ายหนึ่งยี่
20 ใบหนึ่ง 20ประมาณนี้
แต่ตอนนี้เป็นเวลา
บ่าย
บ่ายสามโมง
สามโมงตรง
บ่ายสามโมงเย็นยังไม่ถึงผมโทรถามว่าเฮ้ยสรุปพวกมึงอีกกี่ชั่วโมงวะหรือว่าอีกแป๊บเดียวจะถึงใช่เปล่าไม่ว่าเพื่อนอีกประมาณชั่วโมงครึ่งแปลว่ามันจะถึงเนี่ยบ่ายสี่ บ่ายสี่ครึ่ง
โดยประมาณ
โดยประมาณนะฮะซึ่งแน่นอนเนี่ยว่าการถ่ายคลิปของเราเนี่ยผมถึงบอกว่ากองถ่ายเราเนี่ยเลื่อนเวลาไปเรื่อยเอาง่ายพูดตรงเลยว่าสมมติว่าเรามีแขกรับเชิญที่ต้องจ้างเขามาคือเขากลับบ้านไปแล้วไอ้กองที่เนี่ยมันเลยไม่แปลกใจครับว่าทำไม
มีแค่พวกกู
เราถึงมีแต่พวกกูไม่เคยมีคนอื่น
แล้วก็มีแต่พวกกูที่มานั่งรอ
ใช่ ถูก ต้องบอกว่าวันนี้จริงๆรายการเรามีคนที่ต้องมาถ่ายคือมีหัวเห็ด
มีหัวเห็ดมีผม
ครับผม
zofirst มีพี่แบงค์ edwin มีพี่โบทดอปเปอร์มีพี่เทน
ครับผม ถูก
starix
แล้วก็สวิต
แล้ว ก็มีไกด์สวิต
เนี่ยวันนี้ 6 คน
6 คน แต่
มีป่วยเฉพาะกิจไปหนึ่งคนคนนั้นนั่นคือหัวเห็ดนี่เดี๋ยวมีขึ้นหน้าให้ดูตอนป่วยนี่ฮะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทายกันว่าใครช้าที่สุดพี่กับผมทายกัน
แต่เราต้องบอกก่อนว่าเราได้คำใบ้มาแล้วเพราะว่าเราโทรถามทั้งคู่ซึ่งมันบอกว่าตอนนี้มันหลงทางกันแล้วมันก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่หมายถึงว่ามันขับคนละคันแต่มันบอกว่าขับใกล้ๆกันเลย
แต่ขับใกล้กัน ผมว่ามันอาจจะถึงพร้อมกันเดินมาใกล้เคียงกันแต่ใครเดินหลังสุดเรานับคนนั้น ใครเหยียบบ้าน
ใครเดิน
ใครเหยียบบ้านเนี่ยหลังสุด
คนสุดท้ายที่เดินมาตีนเหยียบหน้าบ้านคนสุดท้ายนับว่าช้าสุด เฮ้ยทางนี้อันนี้น่าลุ้นนะอันนี้น่าลุ้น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 
อัน นี้เราลุ้นขี้แตกเลย
อันนี้น่าลุ้นอันนี้น่าลุ้นเฟิร์สคิดว่าใคร3คนนี้ด็อปเปอร์ซาลิกสวิต3คนนี้
ผมคิดว่าสวิตผมคิดว่าไกด์ มีเหตุผลด้วย
ถ้าเกิดเป็นพี่นะพี่คิดว่าจะเป็นเฮียเทน Starix มีเหตุผลเหมือนกัน
เข้าใจ
เพื่อเหตุผลกับเพื่อก่อนนะเพราะอะไรคิดว่า
ผมคิดว่าไอ้ไกด์เพราะว่า
คิดว่าไก
มันมากับเมีย
อ๋อ
แล้วเมียมันเดินช้า
ก็เดินต้องเดินอยู่กับเมีย
แล้วมันเป็นพวกแบบว่ากูแบบ
กระดุกกระดิ่งหน่อย
กระดึกกระดักนะผมว่ามันเนี่ยจะเดินช้าสุดอย่างพี่โบ๊ทอ่ะมันสายแบบว่าไม่ค่อยสนใจ
มันจะเดินของมันเลยรีบมารีบเดิน
มันจะเดิน ยัดเลยยัดเลยอย่างพี่เทนเนี่ยก็จะตามคุยกับพี่โบ๊ท
ใช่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  ส่วนไอเทนเนี่ยที่พี่คิดว่ามันจะช้าเนี่ยพี่คิดว่าวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นประเภทแบบเดินแบบรู้ว่าสายแล้วอะมันรู้ว่าสายแล้วอะมันรับสภาพมันก็เดินค่อยๆระเหยชมนกชมไม้ชมเฮียอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยชมเฮียกันนักกันหนานะผมเลยคิดว่าวันนี้เป็นเทน Starix ครับแล้วเดี๋ยวรอดูกันเฮ้ยแต่ก็ต้องบอกว่า
แต่ทีมงานใบ้มาแล้ว
ทีมงานแบ้มาแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มาช้าที่สุดจะต้องโดนลงโทษยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่จะโดนลงโทษ
ไม่
แต่ว่าพี่เฟิร์สรู้แล้วเพราะว่าพี่เฟิร์สเป็นคนเขียน
อ๋อคือเฟิร์สเป็นคนเขียนมาเพราะว่าตอนนั้นเฟิร์สมาช้าไอ้วันที่เราไปถ่ายนู่นรอบนู้นแต่ว่าเฟิร์สเป็นคนเขียนว่าคนที่มาช้าวันนี้ต้องโดนอะไร
ถูก ผมมารู้ ใช่ ผมจำได้จังหวะที่ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะ
เฮ้ยอย่าพูดนะอย่าพูดอย่าพูด มาภรรยา มาภรรยาฮะ <laughs> สนามบิน
อ่า
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ตั้งแต่ดอกนั้นเลย
หมายความว่าเองก็เขียนไปแล้ว
เคลียร์ไปแล้วแล้วผมรู้ว่าเป็นอะไร
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดพี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ แต่มันอัดเต็มเลย1 วัน
<laughs> โอเคโอเค
มันอัดเต็มแน่ผมบอกให้คือไอ้พวกช้าเนี่ยต้องจับมันไปถ่ายคลิปเดียว1
ดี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 
วัน
ถูกแล้วปัญหาคือถ้าเกิดสมมติว่าจะถ่ายอะตอนบ่ายหนึ่งมึงนัดมาเลย10 โมง9 โมงเพราะว่ามันจะมาหามึงอะบ่ายหนึ่งพอดีเป๊ะ
ใช่
อันนี้แบบว่าผมเคลียร์ให้เลยนะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราดูนะเดี๋ยวเราดู
เอาเป็น เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่าใครเนี่ยจะเท้าเหยียบบ้าน
รอดูรอดู เป็นคนสุดท้ายคือที่พักเนี้ย
คือที่พักเนี่ย เป็นคนสุดท้ายเดี๋ยวเราไปรอหน้าประตูกันเลย
คนสุดท้าย โอเคครับผมไป
คุณด็อปเปอร์ครับ เรานัดกันกี่โมงครับ
นัดบ่าย 3ไหมเหรอ
บ่ายโมงถึงที่พักใช่ไหมพี่
แล้วนี่กี่โมงวะบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งครึ่งปะ
ไม่น่าใช่บ่าย 3:44
อุ้ยนิดเดียวเอง
โอ้ยนิดเดียว แล้วทำไมที่วิ่งช้าทำไมที่วิ่งช้า
พี่ไปโรงพยาบาลมาตอนเช้า
ใช่หรือเปล่า
ใช่บอกน้องไปแล้วไง
พี่คิดว่าพี่มาช้าไหม
ไม่เพราะว่าไอ้ไกด์อยู่หลังกู
อ่า
กูไม่ใช่แน่นอน
พี่คิดว่าใครเป็นคนท้าย
ใกล้เทนไก่ไกด์มาด้วยกันไม่รู้ว่าใครอ่ะ
เอา คนที่โผล่หากล้องคนท้ายอ่ะพี่คิดว่าใคร
คิดว่าไอ้เทน
พี่เทน สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ
หลงทาง
พี่ชายครับนัดกี่โมงครับพี่ เรานัดกี่โมง
บ่ายโมงครับผม
ขอบัตรประชาชนด้วยพี่
หลง ขับมาทางด่วนก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็ขับวน
จริงๆพี่จะต้องถึงพอยโบ๊ท
จริงใช่แล้วพี่ยูเทิร์นตรงใต้ทางด่วนครึ่งชั่วโมง
เอาบัตร
อ่ะ
แล้วก็ไปเจอปั๊ม
อ่ะ
จอดถามเขาอีก
อ่ะ
เขาบอกว่าตรงไปอย่างเดียวเลยสามไฟแดง
คุณกายรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่กันมาคนสุดท้ายของทริปนี้
พี่ไม่มาคนสุดท้ายครับ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ไอเทนครับ
<laughs> เอออยู่หลังสุดนะ
ใช่ครับเพราะว่าพี่เข้ามาแล้วครับ งานนี้มีอะไรมีโดนทำโทษไปไหน
ลงโทษอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม
น่าต้องมีแหละเพราะว่านัดบ่ายโมง
อ่า
ด้วยคำที่ว่าอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวไง
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยแวะกันหน่อย
เอานี่ช้าเพราะก๋วยเตี๋ยว
ใช่
อันนี้ร้านเขาปิดใช่ไหมร้านเขาทำช้า
ใช่ถูก
อ๋อ ดันต้องแวะซะแล้ว
มันรู้ว่าสายแล้วว่ามันรับสภาพมันก็เดินค่อยๆระเหยชมนกชมไม้ชมเฮียอะไรไปเรื่อยไปเรื่อยชมเฮียกันนักกันหนา
ไงบ้างครับ กับการที่กันมาคนสุดท้าย
ยินดีต้อนรับคนมาช้าที่สุด
นี่ครับสุดท้ายคนเช้าเราก็มาถึงแล้ว
มาแล้ว
นะฮะมาถึงแล้วเป็นเวลากี่โมงเฟิร์สดูเวลาดิ
วันนี้ 4:33 นาที
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฉียดนิดเดียวเองนี่หว่าแล้วกี่โมงวะ
บ่ายโมง
แล้วกี่โมงวะกองไหน
บ่ายโมง
แล้วมึงเขาได้มึงกี่โมงวะ
บ่ายโมง
ได้กี่โมงวะ
4:30
ไอ้เหี้ยเฉียดนิดเดียวเองสัตว์เนี่ย
นิดเดียว5 โมงเหรอ
ก็แวะซื้อนมให้ลูกมึงซื้อยาแก้แพ้ให้เมียมึงไง
ซื้อนมไฟเอเดอร์หน้ามา2 ชั่วโมงแล้วเลยใช่ไหม
แวะห้างชั่วโมงกว่า
มึงเป็นคนผลิตนมไงมึงเป็นคนผลิตนมไงสัตว์
ต่างจังหวัดปัญหาห้างไม่ได้เลยนมมันไม่มี
โถไอ้เหี้ยเซเว่นก็ได้ทางเข้าเนี่ย
ยาแก้ไม่ยาแก้แพ้มันไม่มีเข้าอ่ะ
แล้วต้องแวะกดแล้วบอกให้
แต่ไม่เป็นไรผมเข้าใจพวกคุณผมเข้าใจว่าพวกคุณต้องมีธุระนู่นนี่นั่นไม่ว่ากันแต่มันมีบทลงโทษที่พวกคุณจะต้องรับผิดชอบอันนี้แบบ
กดกระสอบที่อีก
soft ๆเขาบอกว่าในเมื่อคุณมาช้าแปลว่าคุณต้องตื่นสายคุณต้องเพลียคุณต้องง่วงฉะนั้นให้คุณกินกาแฟเพื่อให้พวกคุณสองคนตื่นขึ้น
ไม่ใช่สองคนไม่เกี่ยวกับผมสิ
มึงมาด้วยกันครับ
ไม่ก็เมื่อกี้น้องบอกว่าคนที่มา
ช้าช้าคือช้าด้วยกัน
สองคนสุดท้าย
สองคนสุดท้ายเอา
แล้วน้ำร้อนนะ
น้ำร้อนเหี้ยน้ำร้อนไม่เอา
แดกสด
แดกสด
ต้องกินกลืนเลยเหรอ
ไม่กินก็ได้อมไว้ก็ได้อมไว้ก็ได้เผื่ออยากอมไว้ก็อมไว้ก็ได้ไม่ว่ากันจะได้ชิมนานๆเอาชนชนชน
จะได้รสชาตินานๆนะ
หมด
เอาหมด
หมดซอง
เหมือนแดกคอลลาเจนน่ะ
อย่าเม้มกินให้หมดอย่าเม้ม หมดเปล่าวะต่อให้ ขอไก่หมดจริง เฮ้ยขอเย็นหมดจริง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  เฟี้ยว
เป็นไงคอลลาเจน
กินได้กาแฟซองมันจะเป็นอะไรแค่มาช้ากินกาแฟซองเลยให้ง่ายสุดแล้ว
ดูอร่อยเด้อ
นี่ง่ายสุดแล้วเนี่ย แต่เราบอกพวกคุณก่อนว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ภารกิจของผม
อืม
ไม่ใช่ภารกิจของช่อง ช่องมีอีกภารกิจที่พวกคุณคนมาช้าต้องโดนลงโทษขอภารกิจครับผมน้องครับโอเคเอ้ยสำหรับความสุขกับมึง
อ้าว
สำหรับความสุขกับมึง
เหม็นมาก
ให้คุณเปิดเองดีกว่า
ผมแบบ มั่ว ผมแบบ
เนี่ยน้ำเปล่าวะ
ไปพูดเล่าเอาพี่มากิน
เนี่ย
เอากินกันน้ำก่อนกินน้ำก่อนไม่รู้ดิ
โหยที่กลิ่นออกเลยอ่ะ
กินมันโคตรฉุนเลยป่ะ
ผมมาก
เอาวะ ต่อ อันนี้ภารกิจ
เอาเมื่อกี้คือภารกิจของมึง
ใช่ก็ไม่ใช่คือจริงๆไม่เกี่ยวเชี่ยอะไรกูแค่หยิบมาแล้วกูก็อยากให้มึงแดก ก็กูเจอกูก็หยิบให้มึงกินเฉยๆกูว่า
ปกติรายการมันต้องอยู่แต่แผ่นนี้ด้วย
ใช่ รายการเขามีเป็นซอง
เห็นที่พักเขาแถมให้กลัวไม่มีคนกิน
คือกูเห็นที่พักเขาบอกว่าตอนเช้ากินได้นะกูเลยเชี่ยกูไม่กินกาแฟกันดีกว่า
วันนี้น่าโดนนะ
เอ้า
เวลา
ทำไมน้องไม่ห้ามเลยวะ
พวกคุณสามคนใครมาคนสุดท้ายครับอดีตวนกลับมาก่อน เห็นไหมอย่างที่ผมบอกผมเชื่อแล้วว่าต้องไปเฮียนี่อ่ะ
ยอมรับ
เคยถ่ายไหมเนี่ยให้กล้องดูสิจะดูเองกับพี่ให้เขาดูด้วยสิ
ทำความ <laughs> ก็ดูอ่านก่อน ทำความดี
อันนี้คือภารกิจของคุณเทน
ความดีเก็บกับให้สังคมหรือให้พวกมึง
ให้สังคมคุณเทนต้องไปทำคนเดียวด้วยแต่จะมีน้องๆไปคอยตามดูว่าคุณเทนทำภารกิจสำเร็จหรือไม่
คือเอาง่ายๆต้องไปถ่ายคลิปแยกคนเดียวอ่ะ
แค่นั้นเลย
คนเดียว
ถูกต้อง
โอเค
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวน้องจะบอกให้ว่าทำความดีที่ว่าคุณเทนต้องไปทำความดีอะไรให้กับสังคมเดี๋ยวคลิปหน้าดูว่าคุณเทนจะไปทำความดีอะไรให้กับสังคมหรือว่าไปทำความดีแบบไหนก็รอติดตามนะครับกับรายการใหม่
ครับผม
พี่เดนพี่ พี่เดนพี่ บ่ายโมงแล้วพี่ถ่ายงานพี่ ตื่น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  ถ่ายคลิปก่อนพี่รู้ไหมเราต้องทำอะไรเนี่ย
ทำความดี
ทำความดี แต่ว่าจะทำความดีสักทีอ่ะผมว่าชุดพี่ยังไม่โอเคพี่เพิ่งตื่นด้วย ผมมีชุดไปให้ ชุดนี้เลย
ชุด อะไรเนี่ยชุดอะไรเนี่ยทำความดี
มันต้องคล่องตัว
เดี๋ยวผมกลัวพี่เลอะ
กลัวเลอะเดี๋ยวผมขอ เคลียร์ตัวเองก่อนไปดูว่าความดีผมทำอะไรกันครับ ขอเตรียมตัวแป๊บนึง นะครับคุณดู แต่งชุดเรียบร้อย สรุปพี่ทำอะไรเนี่ยชุดนี้มาคืออะไรให้พี่ทำอะไร
เดี๋ยวผมตามผมลงไปข้างล่าง
โอเคไป
โอเค
เราทำความดีอ่ะ มันก็ต้องลำบากหน่อย
ก่อนทำความดีผมไปซื้อซุปเปอร์คาร์พี่นะ
ซุปเปอร์คาร์ฮอนด้า ทำอะไรโอ้โห โอ้ยปกติจะเป็นคนยืนซื้อ รอบนี้
รอบนี้พี่คนถ่ายผมบอกเลยถ้าทำความดีรอบนี้ทั้งตู้เนี้ยไม่หมดพี่กลับไม่ได้
กลับไม่ได้ด้วย
ใช่
ขอลองก่อน กูรู้จักเลยก่อนดีวะเนี่ย
เอา มะม่วงพี่เอามะม่วง
โมโม่แล้วกัน เคยดูเขาทำอยู่ เราหน้าทำเป็นอยู่
พี่ใช้มีดใหญ่
ลำบากว่ะ
มันจะเข้าเมื่อไหร่
ทำไปทำมาทำไม่ดีดูเข้ามืออีก
เรามีถุงมือนะเรามี
อันตรายอีก อย่างงี้ปะได้เลยได้อยู่พี่ว่านะเว้ย ไอ้แจกหมดตู้อะไม่เท่าไหร่หรอกไม่นานหรอกมันจะนานตอนที่กูสับเนี่ยแหละ กูจะกลับช้าเพราะเนี่ยแหละเฮ้ยไอ้ปาดพี่ว่ายากว่ะ
เอาคนนี้นี่ไปกินเองทำไม
ชิมก่อนไป เรื่องเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
ผมอยากให้พี่ปอกให้พนักงานเลยรอก่อนเดี๋ยวผมตามคนเทสมาให้อาจจะไม่ใช่คนสองคนผมจะมาทางออฟฟิศเลย
พนักงาน ไปเรียกมา รับอะไรดีครับ
อาชีพใหม่อ่ะ
รับอะไรดี
พี่บอกได้ใช่ปะ
บอกได้แต่ช้าหน่อย
พี่บอกได้ใช่ปะ
อันนี้ของตากล้องเอาไปก่อนเลยแตงโมนี่ครับพร้อมเสิร์ฟ
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมอยากกินอันเนี้ยพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะฝรั่งแช่บ๊วย
ใช่ฝรั่งแชบ๊วยพี่
ของที่แม่งปอกยาก
ผมถามว่าพี่บอกได้ใช่ไหม
ครั้งแรก
อันนี้แจกที่ไหนบ้างพี่
ทั้งเส้นเลยเส้นออฟฟิศว่าจะขับไปนู่นอะฟิวเจอร์อะฟิวเจอร์อะ ฟิวเจอร์พี่ว่าจะแป๊บเดียวเลยอะหน้าห้างแป๊บเดียวเลยพี่ว่าได้กลับแน่นอนเฮ้ย
โอ้ ลูกค้าเต็มเลย
เน้นกินได้แล้วกันเนาะไม่เน้นแบบว่าสวยงามเหมือนที่เขา
ขายไงคะ
ฟรีครับฟรีแจกฟรีครับแจกฟรีอยากได้เท่าไหร่เลือกได้เลยนะจะเอาไปหมดเลยก็ได้นะ เอาหมดเลยไหมเอาหมดเลยไหม กูบอก มึงดูพี่ปอกพี่ปอกไม่เป็น
เอากินได้ป่ะพี่ไม่เป็นไร เอ้ยเอาหมอนเอาอะไรมารอได้ด้วย
อุ๊ย ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า
พี่ตักให้มันเป็นอันนี้ไม่ต้องปอกอย่างนี้ก็ได้พี่
มาขนาดนี้มันต้องเต็มบบ พี่ชิวก่อนว่า
เฮ้ย
โอ้โหไม่เอาผม
อร่อย
นี่ครับอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ด้วยนี่ด้วย พี่
ผมมันเล็กอะผมขอลาดไปเลยได้ไหม
ได้เลยได้ได้ได้
A few moments later.
เอาไปเลยจ้ะสองลูก ทานให้อร่อย
ไม่มีเป็นชิ้นเลย ใครเพิ่งไปนะเมื่อกี้ป้าเรียก
ป้าเรียกป้าข้างข้างออฟฟิศเขาเรียกว่าพ่อผลไม้อย่าเพิ่งไป รอก่อน
เขาบอกแจกฟรีเขาไวนะพี่
คนแรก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 ของเราฟรีแจกฟรีครับ แจกอยากได้อะไรเลือกได้เลยครับ หลายอย่างก็ได้ครับ เอาแตงโมนะครับ เอากี่ชิ้นดีครับ
เกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ
เอา สองชิ้นก็ได้ค่ะ
สองชิ้นนะครับ เอาไปเยอะเลยนะป้า
ฮะ
เอาไปเยอะได้นะป้า เอาไปให้ฝากลูกฝากหลานได้นะ
ไม่เอา
ป้าปอกเป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะ
มะม่วง มันนี่แหละลำบากตรงมะม่วงนี่แหละ
รอ
ใช่ครับ
ระวังมือ
เดี๋ยวมือพวกค้า
ได้อยู่ครับป้า
เพราะเมื่อกี้ไม่บอกจะได้เอาแค่มะม่วงไป
ไม่เป็นไรครับ คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอ
แต่ว่าไม่ส่งโรงพยาบาลนะ
ไม่ส่งครับ อยู่ครบทุกอย่าง มะม่วงกับแตงโม
ครับผม ขอแบบไม่มีเม็ดได้ไหมพี่
ไม่มีเม็ด
แตงโมไม่มีเม็ด
เฮ้ยลูกอันนี้นะอันนี้น้อยสุดแล้วปะนี่แหละ ไม่มีเม็ด
พี่ไม่ชิ้นใหญ่ไปหน่อยเหรอ
กินได้
เอากินได้
รับอะไรดีครับ แจกฟรีครับ ใช่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ อยากแจกครับวันนี้ ม่วงไปจาก บอกเองแล้ว
พี่อยากได้แค่
ได้ครับ เอากี่ชิ้นดีครับ
ค่ะแล้วนี่คืออะไรคะลูก
พุทราครับ เอาไหมครับ รับด้วยไหมครับ หน้าเขาต้องปัดจังวะ หน้าเขาต้องปัดจัง ผลไม้ปะครับ เอาไหมครับแจกฟรีครับ
เอาครับ
รับอะไรดีครับ เอาไหมครับแจกฟรีครับวันนี้
แตงโมครับ
เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
เอาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
วันนี้แจกฟรีครับวันหนึ่งครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับขอให้เฮงรวยๆครับ
ครับขอบคุณครับผม
ปังๆครับ
กินฝรั่งไม่ไหวฟันไม่มีเคี้ยว
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เอาไปอีกไหมครับเอาไปให้หลานไหมป้าเอาไปเอาเยอะเลยไหม
เพราะว่าหลาน3 4 คน
ได้ครับ ได้ครับเอากี่ลูกดีครับ
เอาคนละอย่างได้ไหม
ได้ครับ
เอาป้า
แต่ว่าผมอาจจะปอกไม่เก่งนะผมไม่เคยขาย ตักได้เลยครับวันนี้ป้าปอกได้ไหม
ไม่ต้องป้า
รบกวนหน่อยนะครับโอ้โหป้าเขาดูง่ายเลย
ไม่ต้องไม้หรอกลูก
โอเคครับ แล้วเหมาแล้วป้าเอาป้ามากล่องหนึ่ง โดนัท
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุอยู่ๆรถมอเตอร์ไซค์ก็ดับสตาร์ทไม่ติดให้พี่เขาช่วยเขาบอกน่าจะพังอะ เข็นมา 2,500 จ่ายค่าซ่อมน่าจะเกือบหมื่น ผลไม้ไหมพี่ แจกฟรี เอาไหมพี่ แจกฟรีหยิบได้เลยครับจริงๆพี่หยิบได้เลยพี่แจกฟรี มาพี่ หยิบได้เลยพี่เอากี่ลูกดีครับ ครับ นี่ครับ ครับพี่
เอามะม่วงสองลูก
พี่กระเกลือตักได้เลยพี่ วันนี้ก็ได้ไม่หมดตู้เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วไม่ทันก็ที่เหลือก็เดี๋ยวให้น้องๆออฟฟิศกินกันต่อ นี่ครับเต็มตู้ก็เหลือแค่นี้แต่ตอนแรกคุณก็จะตกใจหน่อย ก็แบบว่าแจกจริงหรือเปล่า
เขาไม่ค่อยเชื่อ
ใช่เขาไม่ค่อยเชื่อต้องแบบว่าแจกจริงๆคนถึงจะเข้ามาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทำความดี ต่อไปผมก็จะไม่มาสาย ภารกิจต่อไป
ใช่พี่ต้องเซ็นคนต่อไป
งานหน้าจะไม่พลาดละ
คิดยังพี่คิดในใจยังแบบคนต่อไปโดนอะไร
มี
มีในใจละ
ในใจละ
เอาแบบนี้เลยไหม
พี่ว่าต้องตรงข้าม
อ๋อต้องแบบ ทำความเร็วเหรอ
ทำความเร็วต้องหน่อย ทำความเร็วต้องหน่อย ให้มันยากสักหน่อยให้มัน
เจ้าของรถพี่เจ้าของรถ เจ้าของรถ
อันนี้คือเป็นบทเรียนแต่ว่าบทเรียนรอบนี้ผมได้ความอิ่มอกอิ่มใจแจกผลไม้แต่รอบหน้าจะไม่ใช่ผมอีกแล้วที่ต้องทำภารกิจพวกนี้บทลงโทษที่ผมคิดออกมาเนี่ย คนที่จะโดนนะมันจะต้องเข้าใจความรู้สึกดีๆเลยว่าแบบเวลาเขามาง้อมันมานี่มันแล้วมันไม่ซื้อเนี่ยมันไม่สนใจใยดีเขาเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงต่อไปใครจะโดนและจะเป็นภารกิจอะไรรอติดตามด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ